เอาดูให้ดีนะครับ พิเศษสุดวันนี้สุดๆเลย อ้าว มาแล้วครับ อันนี้มาแล้วเลยครับ ถ้าชอบใจก็ไลค์นะ ถ้าชอบใจก็ไลค์เลย ถ้าไม่ชอบก็ love love ตึง ตึง เชเลเช มาดามสาลี ถ่ายรูปถ่ายรูปไป ถ่ายรูปรวมกัน ไม่ได้ Okay, come on please, come on please, take a photo, group photo please. เดี๋ยวมีเอาบังยังลาวให้มอบรางวัลในกิฟต์ voucher เอาบังเอา บังอ่ะ รางวัลอยู่ใส่ เดี๋ยว อาซาลี ไม่ได้ เพราะเราไม่ขาด ไม่ใช่มายากลชุดสอง ขอเสียงปรบมือให้เราเลยครับ สาลีเนี่ย ต้องสัมภาษณ์กันหน่อยอย่าให้สมองเดี๋ยวคนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ยมาเอาใครดีอ่ะ ใครดี ข้างล่างออกจากข้างล่างเพื่อเราขึ้นสาวสาลีมาสัมภาษณ์สาวสาลีหน่อยยุทธนา ต้องใจ
แล้วทำไมถึงขาดสีจันทร์ไปด้วย มีสีจันทร์มีออยขาดไป ไม่กิน อยากจะเปิดหน้าหรือเปล่าครับวันนี้ ยังไม่อยากเปิดหน้าแล้วจะเปิดอะไร คือ หวงหน้า ไม่อยากเปิดหน้าเพื่อนๆก็อยากรู้ว่าคนนี้คือใคร ทุกคนอยากทราบเลยว่าคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรเหมือนกับหน้าเมื่อกี้หรือเปล่าเปลี่ยนหน้าปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย เอาต้องปิดไฟด้วยถึงจะเปิดได้ ฮะ
เอาไบร หรือเปล่า
ใครเป็นผู้ฝึกสอนครับ
คุณประธานแดงค่ะประธานแดง
ประธานแดง
แดง
ประธานแดง
ถ้าไม่ได้ประธานแดง
อ้าวนี่ ออกมาแล้ว
โอ้ หน้าอย่างนี้หน้าโหล
นี่อ่ะ คุณต่อยเจ๊ต่อย
สุนีค่ะสุนีธนานนท์
แล้วหลวมตัวยังไงถึงมาเต้นกับเขาได้
อ๋อไม่คุณน้อยเธอบังคับคุณน้อยรัตนามออ่ะ
คุณน้อยไหนอะน้อยคนไหนเองไม่เต้น
ไม่เต้นก็ผู้จัดการไง
อ่ะ อ๋อผู้จัดการเลยไม่ต้องเต้น
ได้เสมอ
เอ๊ มากกว่านี้ได้ไหม
แค่นี้ก็ตายแล้ว
นี่ใช้เวลาซ้อมกี่วันครับใช้เวลาซ้อมกี่วัน
เออเบ็ดเสร็จแล้วก็สัก3 วันได้อะ
โอ้โหนี่3 วันเต้นได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเกิด10 วันจะใส่ได้ขนาดไหน ตัวซักหรือเปล่า
เนี่ยพยายามที่สุดแล้วเพื่อทุกคนเนี่ยแต่พอดี
เดี๋ยว แดงพร้อมแล้ว จะออกมาทำไม
ไม่เขาจะออกมาเป็นพิธีการไงตอน
อ๋อ โอเค
นี้สักการะเฉย
อ๋ออย่างนั้นเชิญบรรดา ดาวยั่ว เชิญ
สาลีมาดามสาลี
มาดามตาลีได้ครับ
มาดามสาลีขอบคุณขอเสียงปรบมือกับมาดามสาลีหน่อยครับ โอ้โหมาดามสาลี เขาเชิญหัวหน้าประธานแดง
เรื่องประธานแดงเต้นก่อนเมื่อกี้
ประธานแดงเอาเต้นดิ
ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ เป็นไงคะสนุกสนานไหมคะเมื่อกี้นี้ ก็เพื่อนๆของเราก็มีความสามารถอยู่ในตัวเนาะถ้าเรารู้จักแคทไคก็ออกมานะคะก็คิดว่าต่อไปเนี่ยจะรับงานทั่วราชอาณาจักร ตลอดเวลา1 ปีนะคะที่แดงได้รับตำแหน่งมานะคะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆนะคะแดงก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะจนมาถึงวันนี้นะคะก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ประทับใจนะคะแล้วก็แดงจะไม่มีวันลืมเลยที่ ไม่เห็นฟังเลยอ่ะ แดงก็ประทับใจมากนะคะฟังไหมเนี่ยฟังไหมเนี่ยฟังหน่อยสิสุดท้ายแล้วนะคะ แดงก็มีหลายๆคนที่โทรมาถามด้วยความเป็นห่วงว่าแดงโกรธอะไรใครหรือเปล่าน้อยใจใครหรือเปล่าก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องน้อยใจเรื่องโกรธมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดานะคะอยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกหรือเปล่าแดงเลือกในการที่จะไม่แสดงออกถึงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะมาทักถามแดงว่าโกรธอะไรไม่พอใจอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ยินค่ะทีนี้ในกรณีที่แดลาออกนะคะ ฟังหน่อยสิคะ เดี๋ยววากนะเนี่ยเดี๋ยววากนะเนี่ย ก็มีคนมาถามว่า แดจะกลับมาไหมแดจะกลับมาเป็นได้อีกหรือเปล่านะคะแดก็ขอบอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าแดเป็นครูบาอาจารย์จะพูดอะไรแรงๆนะคะถ้าเผื่อว่าเราเป็นประธานเราต้องทำอะไรให้รุ่นไม่ใช่ว่ามานั่งเฉยๆแล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนทำนะคะสู้เราลงมาแล้วก็ให้เพื่อนที่มีกำลังนะคะมีความสามารถเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่เป็นประธานรุ่นได้นะคะเข้ามานำพวกเราจะดีกว่าแล้วแดลงไปแดก็ไม่ได้หายหน้าไปไหนก็ยังมาจับไมค์เป็นพิธีกรให้พวกเราอยู่ดีนั่นแหละนะคะทีนี้รับรองไม่หนี
มอบดอกกุหลาบเยอะ เชิญพลโทหญิงละเอียดนะผู้บัญชาการปอน ขึ้นมากล่าว ให้กับ พวกเราสักเล็กน้อยเชิญครับ
เดี๋ยวค่อยมอบ
ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยว
โต๊ะ
วันที่6แอบถามค่ะแต่ก็ว่าไปไหนก็ยังไม่ทราบนะคะ วันที่6 กุมภาพันธ์นี้นะคะวันพุธที่6
ฉะนั้นขอปรบมือให้คณะกรรมการของเราทุกคนด้วยค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มีน้ำใจคอยช่วยเหลือตามที่แดนำมาโดยตลอดและขอให้ เราเข้มแข็งอย่างนี้ตลอดไปไม่ว่าใครจะเป็นประธานรุ่นนะคะต้องนั่งห้องนี้เสมอ
ถึงที่สุดของที่สุด ทุกคนในห้องประชุม ก็ลงมติว่าต้องมีหนึ่งคนไม่งั้นอายเขา วนไม่มีคนดีเลยหรือ เพราะฉะนั้น ยังไงก็แล้วแต่นะไม่อายไม่สน ก็ต้องเสนอแกมบังคับ ใครที่ไม่มีปัญหาครอบครัวมีคนเดียว ไม่สนใจเลย เพราะฉะนั้นต้องขอโทษหากมีเพื่อนๆบางคนเนี่ย ไปพูดแล้วเข้าใจผิดไป เพราะฉะนั้นขอร้องนะขอให้ยกมือเดี๋ยวนี้เลยที่จริงเราน่าจะมีประธานนะในอดีตนี้เราเคยเอาดร.เจริญศักดิ์มาเป็นประธานชั่วคราว เพราะฉะนั้น อยากเสนอไหม เสนอประธานกกตหนึ่งคนขอเรียนเชิญครับท่านเฉลิมเกียรติแสงวิเศษครับ ขอเรียนเชิญครับท่าน
ท่านเฉลิมเกียรติแสงวิเศษ เฉลิมเกียรติแสงวิเศษนะครับ ครับท่านมาเลยครับท่านสุรศักดิ์ นี่คือแกนบังคับ
ครับ สวัสดีที่อาทิตย์นะครับอันดับแรกนะครับ ต้องขอบคุณ ที่ ยังไงว่าทางวนนั้นสามารถที่จะ มาต่อ ให้ช่วยกันได้
ครับประธานรุ่น KU29 ปี 2556 ท่านเฉลิมเกียรติแสงวิเศษครับขอเสียงปรบมือครับ เป็นฉันทามติพวกเราก็ดำเนินนโยบายของรุ่นไป แล้วก็มีเงินกองทุนสนับสนุนการรักษาพยาบาลเพื่อเราที่เจ็บป่วยนะเรื่องโรคอันที่ต้องใช้ค่ารักษาพยาบาล แพงๆครับแจ้งออกมาก็มีวงเงินไว้ 500,000 บาท หนึ่งรายก็ 20,000 บาทนะครับอันนี้ก็จัดไว้ให้แล้วแสดงกำลังใจดีใจด้วย
ประธานรุ่นนะคะ
ครับประธานต่อไป
จะเป็นประธาน ทำบุญให้กับเพื่อนๆที่
ทุกอย่างก็เดินต่อไปตามทลองแล้วขอปีหน้าวิงวอน มากันเยอะๆนะครับวันนี้ยังไม่จบนะวันนี้ไม่จบ
หวังว่าประธานรุ่นคนนี้นะคะคงจะไม่น้อยใจลาออก ถ้ามีเสียงกิ๊บกับกิ๊บกับ
เดี๋ยวขอมอบข้างบนหน่อย โดยวันอิสลามกูล เสสัตมอบประธานท่านประธาน
หอมหน่อยหอม
พูดหน่อยพูดหน่อยแล้วถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวรับมอบเอกสาร จ้ามอบให้ประธาน
ก็ เดี๋ยวขอขอบคุณท่านเฉลิมเกียรติมากนะคะที่ รับภาระเป็นผู้แทนรุ่นนะคะและแดก็แน่ใจว่าเพื่อนๆทุกคนจะให้ความร่วมมือกับคุณเฉลิมเกียรติด้วยนะคะวันนี้แดก็จัดเอกสารกองไม่ใหญ่นักนะคะเพราะว่าพิมพ์ไม่หมดค่ะมีแถมมาให้ด้วยอันนี้เป็นงานที่ได้ทำมา1 ปีนะคะก็อยากจะมอบให้คุณเฉลิมเกียรตินะคะมีข่าวรุ่น1เล่มมีทำเนียบรุ่น1เล่มแล้วก็มีเอกสารทั้งหมดนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือการมอบเอกสารทั้งหลายนะครับ แล้วประธาน ท่านเฉลิม